ตอนนั้นก็เรื่องดังเลยก็เลยมีการบูรณะปรับปรุงขึ้นมาใหม่
เป็นพระสมัยไหนครับหลวงพี่
เขาว่ามันมันมีหลายมันพระเครื่องเก่าเขาบอกว่าก็นานแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วมาอีกอีกรุ่นหนึ่งเขาบอกว่า พระเนี่ย ประมาณเขามาทำเศียรใหม่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะ
อ๋อก็แปลว่า
แต่แต่เศียรนี่มันดั้งเดิมของวัดอื่นเขา เราไปเอามาวัดล้าง
อ๋อก็คือ ถูกขโมย
ไม่ใช่ขโมยของวัดอื่นน่ะ แล้วก็เอาเอามาใส่วัดนี้ไงแต่มันก็นานแล้วเป็นเศียรโบราณรุ่นเก่าๆเลย
สังเกตเห็นได้ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ถูกโจรกรรมพระพุทธรูป และตัดเศียรพระอย่างต่อเนื่อง วัดแดงตำบลปากท่าอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอีกหนึ่งวัด ที่คนร้ายตัดเศียรพระพุทธรูปถึงสี่องค์ และทุบทำลายองค์พระอีกสององค์ ซึ่งสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะทราบว่าในองค์พระมีการบรรจุของมีค่าไว้ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเคยได้รับการบูรณะมาแล้วเมื่อสมัยรัชกาลที่สาม
มันมันเสียความรู้สึกคือ